มาตรา เก้าศูนย์สี่ วางหลักไว้ว่า อันผู้ทรงตั๋วนั้นหมายความว่า บุคคลผู้มีตั๋วเงินไว้ในครอบครอง โดยฐานเป็นผู้รับเงิน หรือเป็นผู้สลักหลัง ถ้าและเป็นตั๋วเงินสั่งจ่ายให้แก่ผู้ถือ ผู้ถือก็นับว่าเป็นผู้ทรงเหมือนกัน ผู้ทรงตั๋วเงินมีลักษณะสำคัญอยู่สองประการคือ เป็นผู้มีตั๋วเงินไว้ในครอบครอง ได้ครอบครองตั๋วเงินในฐานะใดฐานะหนึ่งคือ โดยฐานะเป็นผู้รับเงิน ฐานะเป็นผู้รับสลักหลัง หรือฐานะเป็นผู้ถือ ผู้ทรงในแต่ละฐานะ ฐานะเป็นผู้รับเงิน เกิดจากการที่ลูกหนี้สั่งจ่ายตั๋วเงินโดยระบุชื่อผู้รับเงินไว้ในตั๋วเงิน ฐานะเป็นผู้รับสลักหลัง เกิดขึ้นในกรณีผู้ทรงนั้นสลักหลังโอนให้แก่บุคคลอื่นรับประโยชน์ ต่อไปหลังตั๋วเงิน ผู้รับประโยชน์ต่อไปนั้นเป็นผู้รับสลักหลัง มีฐานะเป็นผู้ทรงตั๋วเงินต่อไป ฐานะเป็นผู้ถือ เกิดในกรณีตั๋วเงินประเภทผู้ถือเท่านั้น ซึ่งถือว่าบุคคลผู้ถือตั๋วเงินไว้ในครอบครองนั้นเป็นผู้มีสิทธิในตั๋วเงินนั้น เสมือนดั่งเป็นผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมาย
จำเลยสั่งจ่ายเช็คพิพาทมอบแก่โจทก์เพื่อชำระหนี้ โจทก์จึงเป็นผู้ทรงเช็คพิพาท เมื่อเช็คถึงกำหนด แม้โจทก์จะนำบัญชีมารดาเพื่อเรียกเงินและถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายแล้ว ก็เป็นเพียงการนำเช็คเข้าเรียกเก็บเงินเท่านั้น เมื่อไม่ปรากฏข้อเท็จจริงว่าโจทก์ได้มอบโอนสิทธิอันเกิดแต่เช็คพิพาทนั้นให้แก่มารดา โจทก์จึงยังเป็นผู้ทรงเช็คพิพาทนั้นอยู่ ถือว่าโจทก์เป็นผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมาย จึงเป็นผู้เสียหายมีอำนาจฟ้องคดีได้จำเลยออกเช็ค สามแสน บาทชำระหนี้โจทก์ โจทก์ส่งมอบเช็คนั้นชำระหนี้ สองแสน บาทให้แก่นายก นายกจึงเป็นผู้ทรงเช็คนั้นทั้งฉบับ เมื่อนายกนำเช็คไปเรียกเก็บเงินที่ธนาคาร และถูกธนาคารปฏิเสธการจ่ายเงิน นายกซึ่งเป็นผู้ครอบครองเช็คโดยชอบ จึงเป็นผู้ทรงและเป็นผู้เสียหายแต่เพียงผู้เดียวนั่นเอง
ตามมาตรา เก้าศูนย์ห้า วรรคหนึ่ง บัญญัติไว้ว่า ภายใต้บังคับแห่งบทบัญญัติมาตรา หนึ่งศูนย์ศูนย์แปด บุคคลผู้ที่ได้ตั๋วเงินไว้ในครอบครอง ถ้าแสดงให้ปรากฏสิทธิด้วยการสลักหลังไม่ขาดสาย แม้ถึงว่าการสลักหลังรายที่สุดจะเป็นสลักหลังลอยก็ตาม ท่านให้ถือว่าเป็นผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมาย เมื่อใดรายการสลักหลังลอยนั้น มีสลักหลังรายอื่นตามหลังไปอีก ท่านให้ถือว่าบุคคลผู้ที่ลงลายมือชื่อในการสลักหลังรายที่สุดนั้น เป็นผู้ได้ไปซึ่งตั๋วเงินด้วยการสลักหลังลอย อนึ่งคำสลักหลังนั้นเมื่อขีดฆ่าเสียแล้ว ท่านให้ถือเสมือนว่ามิได้มีเลย การเป็นผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมาย ต้องเป็นผู้มีตั๋วเงินไว้ในครอบครอง และสามารถแสดงให้ปรากฏว่าได้ตั๋วเงินมาโดยการสลักหลังไม่ขาดสาย กล่าวคือ ก ซึ่งเป็นผู้รับเงินได้สลักหลังตั๋วเงินระบุชื่อขอ และมอบตั๋วเงินให้ขอไปแล้ว ขอ สลักหลังตั๋วเงินระบุชื่อคอ และมอบตั๋วเงินให้คอ คอ สลักหลังตั๋วเงินระบุชื่อดำ และมอบตั๋วเงินให้ดำ ดำจึงเป็นผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมาย การสลักหลังและส่งมอบนั้นมีสองประเภท คือการสลักหลังเฉพาะและการสลักหลังลอย การสลักหลังเฉพาะ คือการสลักหลังโดยระบุชื่อผู้สลักหลัง และผู้รับสลักหลังข้างหลังตั๋วเงินนั้นตามมาตรา เก้าหนึ่งเจ็ด ประกอบกับมาตรา เก้าหนึ่งเก้า การสลักหลังลอย คือการสลักหลังและส่งมอบตั๋วเงิน แก่ผู้รับตั๋วเงินโดยไม่ต้องระบุชื่อผู้ทรงตั๋วเงินตามมาตรา เก้าหนึ่งเก้า วรรคสอง ก็ถือว่าเป็นการสลักหลังส่งมอบโดยชอบแล้ว การกล่าวคือการสลักหลังเฉพาะนั้นสามารถสลักหลังเฉพาะต่อไปอีกได้ และสามารถสลักหลังลอยต่อไปอีกได้ และการสลักหลังลอยนั้นสามารถสลักหลังเฉพาะต่อไปอีกได้ สามารถสลักหลังลอยต่อไปอีกได้ และสามารถส่งมอบต่อไปอีกได้โดยไม่ต้องลงลายมือชื่อ และการสลักหลังเฉพาะนั้น หากส่งมอบต่อไปโดยไม่ลงลายมือชื่อ จะเป็นการสลักหลังโดยขาดสาย
มาตรา เก้าร้อยห้า วรรคสอง เป็นเรื่องเกี่ยวกับกรณีไม่ทราบแน่ชัดว่าผู้ใดเป็นผู้ทรงตั๋วเงินโดยชอบ ซึ่งในมาตรานี้ได้ระบุไว้ว่าหากผู้ใดสามารถแสดงตนเป็นผู้ทรงตั๋วเงินได้โดยไม่ขาดสาย ผู้นั้นไม่จำเป็นต้องสละตั๋วเงิน เว้นแต่จะได้มาโดยทุจริตหรือได้มาโดยความประมาทเลินเล่ออย่างร้ายแรง มาตรา เก้าร้อยห้า วรรคสาม เป็นกรณีเช่นเดียวกับมาตรา เก้าร้อยห้า วรรคสอง ที่ให้นำมาใช้บังคับกับตั๋วเงินสั่งจ่ายให้แก่ผู้ถือ มาตรา หนึ่งพันแปด เป็นบทบัญญัติซึ่งมาตรา เก้าร้อยห้า อยู่ภายใต้บังคับนั้น เป็นเรื่องตั๋วเงินซึ่งมีลายมือชื่อปลอม หรือลายมือชื่อที่ปราศจากอำนาจ ลายมือชื่อนั้นเป็นลายมือชื่อของผู้อื่นซึ่งได้ลงไว้ในตั๋วเงิน และเจตนาที่ผู้ลงลายมือชื่อนั้นไม่ได้ทำเพื่อเจ้าของลายมือชื่อ
มีผู้ปลอมการสลักหลังตั๋วแลกเงิน ซึ่งสั่งจ่ายให้แก่บริษัท ข ถือว่าการสลักหลังเป็นอันใช้ไม่ได้เลย เสมือนหนึ่งว่าบริษัท ข ไม่เคยสลักหลังตั๋วแลกเงิน ตั๋วเงินนี้ยังคงเป็นตั๋วแลกเงินที่สั่งจ่ายระบุชื่อแก่บริษัท ข อยู่ โจทก์ได้รับตั๋วแลกเงินมาโดยอาศัยการสลักหลังของจำเลยที่หนึ่ง ซึ่งสลักหลังต่อจากการสลักหลังปลอม จึงเป็นการได้มาโดยการสลักหลังที่ขาดสาย ถือไม่ได้ว่าโจทก์เป็นผู้ทรงตั๋วแลกเงินนั่นเอง เช็คพิพาทมีชื่อจำเลยที่หนึ่งสั่งจ่ายแก่จำเลยที่สองหรือผู้ถือ จำเลยที่สองสลักหลังมอบให้ ส สนำเช็คนั้นมาชำระหนี้แก่โจทก์ โจทก์จึงถือเป็นผู้ทรงโดยชอบ เมื่อโจทก์นำเช็คไปขอรับเงินแต่ถูกปฏิเสธ จำเลยที่สองในฐานะผู้สลักหลังจึงต้องรับผิดใช้เงินแก่โจทก์ แม้ลายมือชื่อจำเลยที่ผู้สั่งจ่ายเป็นลายมือชื่อปลอมก็ตาม
ข้อสังเกต หนึ่ง เมื่อตั๋วมีการสลักหลังปลอม ผู้ที่ได้ตั๋วจากการสลักหลังปลอมไม่ถือว่าเป็นผู้ทรงตั๋ว บุคคลดังกล่าวนี้เรียกว่าผู้ได้ตั๋วมาจากการสลักหลังปลอม ข้อสอง กรณีตั๋วแลกเงินมีผู้จัดให้มีการรับรองตั๋ว หากได้รับรองตั๋วไว้ก่อนการสลักหลังปลอม ผู้รับรองตั๋วก็ไม่ต้องรับผิดต่อผู้ที่ได้รับตั๋วมาจากการสลักหลังปลอม สรุปได้ว่า ผู้ทรงตั๋วเงิน คือผู้มีตั๋วเงินไว้ในครอบครอง โดยฐานเป็นผู้รับเงิน หรือเป็นผู้สลักหลัง ถ้าและเป็นตั๋วเงินสั่งจ่ายให้แก่ผู้ถือ ผู้ถือก็นับว่าเป็นผู้ทรงเหมือนกัน การจะเป็นผู้ทรงโดยชอบด้วยกฎหมายนั้น จะต้องสามารถแสดงให้ปรากฏซึ่งการสลักหลังส่งมอบมาโดยไม่ขาดสาย ตามมาตรา เก้าร้อยสี่ และมาตรา เก้าร้อยห้า